สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะลองเป็นคนขับรถตู้1วันนะฮะผม ภารกิจวันนี้ก็จะเป็นนะฮะเราขับรถตู้ไปรับ ลูกค้าที่สนามบินนะมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงก็คืออันนี้เรามีรถแล้วเนาะ ลูกค้าจะมาถึงประมาณ 4 ทุ่มนะเดี๋ยวเราก็ ขับไปเรื่อยๆไปรอที่สนามบินดอนเมืองนะ ก็ประมาณ5คนนะครับลูกค้าก็ไปดูกันครับ เราจะทำยังไงบ้างเราก็ครั้งแรกเราก็นั่งในรถเนี่ยหารถมีรถ1คันเนาะรับงานไว้เป็น ไปรับ ผู้โดยสารลงจากเครื่องบินแล้วก็มาส่งที่พักนะครับก็ มีทั้งรับจากที่บ้านไปส่งสนามบินแล้วก็วันกลับก็ไปรับจากสนามบินวันกลับบ้านนะก็ประมาณนี้นะครับโดยที่ไม่ต้องเอารถไปจอดที่สนามบินไปกันหลายคนอย่างเงี้ยไป10คนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปรับตามบ้าน แล้วก็ไปส่งสนามบินรับจากสนามบินก็มาส่งกลับบ้านทุกคนนะครับแล้วเราก็จบภารกิจวันนั้นนะครับผม ก็คิดรอบนึงก็น่าจะอยู่ประมาณ แล้วแต่รถนะถ้ารถ VIP นั่งสบายๆอย่างนี้นะครับก็อยู่ประมาณวันละ 2,500 หรือถ้าเป็น4แถวก็น่าจะอยู่ประมาณที่ไม่แต่งอะไรเลยนะรถเปล่าๆอะไรเงี้ยก็น่าจะอยู่ประมาณ 1,800 2,000 อะไรอย่างเงี้ยครับรวมน้ำมันอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ ถ้าอยู่ไกลหน่อยก็น้ำมันต่างหากอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวลองไปหา ข้อมูลตรงนี้ดูก็ได้หรือไม่ก็สอบถามเข้ามาก็ได้แต่ผมจะหาข้อมูลไว้ให้นะครับผม ไปตอนนี้เดินทางนะครับเราอยู่บนรถสตาร์ทรถแล้วตอนนี้ประมาณ จะ 3 ทุ่มเนาะ มา ลูกค้ามาลงประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆไปครับ เดินทางครับ อ่ะ โอเคครับผม พร้อมแล้วก็เดินทางกันเลย ก็ไม่ดึกมากนะไม่ต้องนอนไม่ต้อง เตรียมตัวอะไรมากแต่ถ้าดึกหน่อยนะฮะ ก็ต้องเตรียมตัวนิดนึง อย่าง ไปรับตี 1อย่างเงี้ยเราก็ต้องนอนก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับลูกค้าไม่ใช่ว่าเอ้ย ไม่นอนเลยยิงยาวเลยง่วงตายเลยฮะ อันนั้นอันตรายต่อลูกค้าแล้วก็เราตัวเราด้วยเนาะ ถ้าจะไปรับตี 1เนี่ยเรานอนซะก่อนนะครับ นอนก่อนแล้วค่อยสัก 5 ทุ่ม ค่อยตื่นนะฮะ แล้วก็ไปรอลูกค้า ไปรอก็ ดื่มกาแฟนิดนึง กาแฟมัน ทำให้หายง่วงไวนะครับแล้วก็ อะไรนะหมดฤทธิ์ไวก็คือกลับมาเสร็จส่งลูกค้าเสร็จก็นอนต่อได้เลย นะ ชีวิตรถตู้ก็ประมาณนี้นะฮะ ขับไปฮะ ขับรถตู้รับลูกค้ารอลูกค้า ประมาณนี้ อันนี้คือ1วันนะ ถ้าค้างก็ อาจจะต้องนอนในรถตู้บ้างหรือไม่ ลูกค้าใจดีก็ อะไรนะ ก็เช่าโรงแรมให้ นะ ถ้าลูกค้าใจดี เช่าโรงแรมให้อ่ะเราก็จะนอนได้ สบายมากยิ่งขึ้นแล้วแต่ลูกค้านะบางทีเราก็ ไม่มีก็นอนในรถก็ได้ นอนในรถ ถ้าบางคนโมดิฟายเบาะมาเนี่ย พับเบาะหลังนอนหรือไม่ก็เอนนอน เรียบเลยก็ดีครับ แล้วแต่คนนะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นเบาะสไลด์ ก็สไลด์หลังแล้วก็ ทำนอนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ หรือไม่ก็ หาที่นอนถูกๆเอาก็ได้ มันแล้วแต่คนขับด้วยแล้วแต่คน ยิ่งเรานอนได้ลึกเท่าไหร่แล้วก็ความปลอดภัยของลูกค้าก็จะดีขึ้นเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้เราขับรถไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะ ถ้าใครสงสัยเรื่องรถตู้เนี่ยสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อยากจะเช่าไปเที่ยวหรือจะหารถแบบไหนเหมาะกับเรา นักเรียนนักศึกษาก็จะมีอีก มีคำแนะนำให้นะ ว่าเอ้ยเราเงินงบ ไม่เยอะ อยากไปหลายคน เบาะสี่แถวก็ได้เพราะเราวัยรุ่นตัวเล็กยังเล็กกันอยู่นะถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยเขาก็จะนั่งลำบากก็จะเป็น VIP 3แถวหรือไม่ก็8ที่นั่งอะไรเงี้ยแบบตัวใหญ่หน่อยนะครับ ไปฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเดินทางกัน เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีใกล้ๆถึง ดอนเมืองนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ ดอนเมืองแล้วนะมาถึงดอนเมืองแล้วก็จอดรถรอนะครับอยู่ตรง ลานจอดรถด้านหลัง ของดอนเมืองเรียกอะไรอ่ะ ลานจอดรถนะครับลานจอดรถเปล่าๆเลยนะที่เป็นอาคารร้างตรงเนี้ยแล้วก็จะมี ด้านหลังก็จะเป็นอาคารจอดรถอีกที่หนึ่ง ที่มีห้องน้ำตรงนี้นะครับก็จอดรอนิดนึงนะครับตอนนี้เวลา ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มอ่ะ 4 ทุ่ม 10เห็นไหม ไม่เห็นหรอกนะประมาณ4 ทุ่มนะก็มันรอกันนิดนึงนะฮะ ชีวิตของคนขับรถตู้ก็ประมาณนี้ฮะก็จะมีลานจอดรถตู้อยู่ด้านหลังเหมือนกันนะฮะอยู่เลยไปนิดนึงแต่เราเข้าห้องน้ำก็เลยจอดตรงนี้เลย มารอกันนิดนึง ตอนนี้มาแท็กซี่ก็มากลับรถกันตรงนี้ จอดรอกันนิดนึงนะครับรอลูกค้าลงปุ๊บเราก็ ให้เขาโทรมาเราก็วนไปรอรับ นะมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ว่าจะเขาจะเอากระเป๋าว่าจะโหลดกระเป๋าลงมาอะไรอย่างเงี้ยเดินมาอาคาร อะไรนะมาตรวจเอกสารตรวจนู่นตัวนี้ครับเราก็มารอพอดีเลย อยู่ในนี้แล้วโอเคเดี๋ยวไป รอกันก่อนที่จะไปรับนะไปครับ รอกันก่อน เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เรามา รอรับ ลูกค้าแล้วนะ ปากเข้าอาคาร2โอเคแถวนี้เนาะ
อีก600 เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ใกล้ถึงภารกิจเราแล้วนะฮะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ อีก150 เมตรวิ่งตรงต่อไป
รับ รถรับผู้โดยสารโอเค ไปครับรอรับ
วิ่งตรงต่อไป
ตรงไปไหนอ่ะ ครบแล้วเหรอ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับอีกร้านหนึ่งนะฮะตรงนี้อยู่อะไรนะ เส้นหลังเลย โรงเรียนเจียศาสตร์มานิดนึงนะเดี๋ยวจะลงพิกัดไว้ให้ใน description นะครับมา ชิมกันได้นะครับชื่อร้านเจ๊ดิ่งนะมาดูกันว่าร้านเจ๊ดิ่งนี้มีอะไรกินบ้างไปครับ อยุธยานะไม่ใช่จังหวัดอื่นอยุธยาสวัสดีครับ